บทที่19เทวตาอุยโยชะนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาพะยะปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสพเพปินานิโนเอตาวตาจาอามหหิสัมภาตังปุญญะสัมปทางังสพเพเทวานุโมทันตุสพภะสามัมปติสิทธิยา ทานางทัทันตุสัทธายะสีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุขัดชันตุเทวตาคตตาบทที่20สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจก,กนันจะอยังพลังอรหาหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโส สพัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะย,ยังภลังเออารหันตาน,านาตันจะเตเชนะลักขังพันธามิสพัสพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะย,ยังภลังอะรหันตาน,านาตันจะเตเชนะลักขังพันธามิสพัพพโส สัพเพพุทธาภรลปตตาปัจเจกานันจะยังพรางอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรลปตตาปัจเจกานันจะยังพรางอราหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรลปตตาปัจเจกานันจะยังพรางอราหันตานันจะเตเชนะลักขังพัธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรลตตา พระปตาปเจกนันจะยังพรางอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสภพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรางอรหันตานันจะเตชนะลักขังพันธามิสภพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรางอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสภพพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนันจะยังพรางอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสภพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงสงแห่งการบูชาพระรัตนตยด้วยการสัทยายบทสวดมนพระสูตรพระปณิสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงและและขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวทั้งหล เทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสะทยายมลและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอนวยพรให้แก่ข้าพเ,เจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้โครองสิตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิศจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุ